อ่าสวัสดีครับ ไม่รู้ว่ามาโผล่ที่ เฟสบุ้ค ของสุราไทยถูกต้องหรือเปล่า วันนี้ก็มานั่งเล่นกัน กลางแจ้งใต้ต้นมะม่วง แล้วก็มีต้นส้มปี๊ดครับ อาจจะมีเสียงสิ่งแวดล้อม มารบกวนบ้าง ก็มีผู้คนสัญจรผ่านไปผ่านมา วันนี้ จะคุยเรื่องชื่อของสุรา ก็ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าเราอยู่ภายใต้พระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งมีข้อความในมาตรา สามสิบสอง ห้ามโฆษณา หรือแสดงชื่อหรือเครื่องหมายอันเป็นการอวดอ้างสรรพคุณ ตรงนี้เราอาจจะไม่ได้แสดงชื่อหรือเครื่องหมายอวดอ้างสรรพคุณ เพราะว่าตรงนี้ที่เราจะพูดเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่การอวดอ้างเป็นเรื่องจริง นะครับ แต่มันมีวรรคต่อไปก็คือ หรือชักจูงให้ผู้อื่นดื่มทางตรงทางอ้อม ก็เขาจะหาว่าผมชักจูงให้ดื่มโดยทางอ้อม อย่างไรก็ตามผมก็จะพูดถึง ชื่อนะครับในด้านการผลิต ในด้านการทำฉลาก ในด้านการตั้งชื่อสุรา ตัวแรกที่เราจะพูดถึงนะครับในเรื่องของชื่อ ของสุราก็คือ นาสาร ไม่ทราบว่าไอ หน้าจอที่ผมกลับ โทรศัพท์ให้หันมาถ่ายตัวเองเนี่ย มัน กลับตัวหนังสือให้หรือเปล่านะ แต่ถ้ามันเป็น เงาในกระจกก็จะอ่านว่านาสาร ซึ่งเป็น อำเภอนะครับในจังหวัดสุราษฎร์ธานี สัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยมีความหมายในขวดนะฮะ โอเค อันแรกก่อนให้ดูว่าเขามีคำเตือนถูกต้องคำเตือน ห้าม จำหน่ายอะไรต่างๆเนี่ยคำเตือน คำเตือนพวกนี้ เขาเรียกว่าอะไรปัญญาอ่อน เพราะว่ามันมีซ้ำกันสองบรรทัด ก็เรากำลัง จะไปต่อสู้เรื่องฉลาก นะครับ ในกฤษฎีกาที่เขาจะแก้กฎหมาย เราก็ มองว่าพวกนี้ก็เกี่ยวข้องนะ ควรจะต้องแก้ไข นะกฎหมายปัญญาอ่อน เห็นว่าประชาชนโง่ เห็นว่าประชาชนต้องถูก กดขี่ข่มเหง ควบคุม อ่ะนะ โอเค ชื่อสุราเนี่ย เราควรจะมีชื่อเฉพาะของมัน นะ ควรจะเรียกให้มัน มีชื่อของเราที่พอ เอาไปผลิต แล้วให้ผู้บริโภคต่างชาติเขาดื่มแล้วเนี่ยให้เขาได้ เห็นว่ามัน เออ มันชื่ออะไรเนี่ย มัน มันหมายความว่ายังไง พอ อธิบายเสร็จ พอเราอธิบายให้เขาทราบแล้วเขาก็จะเข้าใจ เขาจะบอกว่า อ๋อ ใช้ชื่อแบบนี้เป็นเพราะอย่างนี้ ต่อไปเนี่ยชื่อ นาสารเนี่ยจะต้องหมายถึงเหล้าจากตาลโตนดเท่านั้นอะไรอย่างนี้เป็นต้น อันนี้เป็นเหล้าจากตาลโตนดจริงๆนะครับ อยู่ที่บ้านนาสารที่สุราษฎร์ธานี เขาจะต้องเขียนวัตถุดิบนะในตามหลักการของสรรพสามิต เพราะนั้นอยู่ตรงไหนเขาจะเขียนไว้ตรงนี้ made from coconut palm sugar ทำจาก coconut palm sugar นะฮะ ก็คือน้ำตาลมะพร้าวสิ อ๋อนี่เป็นตาลมะพร้าวนะ แต่ว่าวิธีการหมักเนี่ยใช้แบบไม้เคี่ยมของทางใต้ ซึ่งเราได้พาเพื่อนไปเที่ยวที่เขาเรียกว่าอะไร ที่ที่นครศรีกันมาแล้วที่ไปดูการใช้ไม้เคี่ยมนะ น่าสนใจมากนะ ในเรื่องของฉลากอื่นๆเขาก็เป็นไปตามเกณฑ์ของสรรพสามิตที่จะต้องมีปริมาตรนะครับ แล้วก็ดีกรี สี่สิบ ดีกรี ปริมาตร เจ็ดร้อย มิล อ่า อะไรอีก มีถ้อยคำนะ local distilled by natural product นะ กลั่นในท้องถิ่นจากวัตถุดิบธรรมชาติ กลั่นด้วยวัตถุดิบธรรมชาติ คำนี้เราตีความว่าเป็นคำอะไรนะ อวดอ้าง ชักจูงหรือเปล่า เพราะว่าในฉลากเนี่ยเขาก็มีเกณฑ์ห้ามในเรื่องของการอวดอ้างชักจูงเหมือนกัน ซึ่งเราก็มองว่าเป็นการที่เอากฎหมายโฆษณามาใส่ในกฎหมายฉลากนะ เพิ่มความวุ่นวายเข้าไปอีกนะ ก็ต้องตีความกันอีก แต่เนี้ยมันเป็นแฟกต์นะ เป็นแฟกต์เป็นความจริงที่จะบอกผู้บริโภคนะครับว่า สินค้าตัวนี้คืออะไรทำยังไงครับ ผมไม่ได้เปิด Facebook ดูนะครับ คอมเมนต์ว่าใครคอมเมนต์อะไรกันมา ไม่ได้เปิดดูก็ยังไม่สามารถที่จะตอบหรืออะไรได้ แล้วเดี๋ยวจบจากการพูดคุยตรงนี้แล้วจะไปตามตอบทีหลังนะครับ มีคำนี้ครับ handcraft spirit นะ spirit แปลว่าสุรกันนะ handcraft ก็คืออใช้ artisan ใช้ความเป็นประดิษฐ์ประดอยนะ ใช้ทำมือ ทำด้วยมือนะทำด้วยมือเนี่ยฝรั่งถือว่าเป็นของแพงมาก เวลาฝรั่งญี่ปุ่นเขาขายของเนี่ย อะไรที่ทำด้วยมือเขาจะขายแพง เรา ไม่มีการชักจูงใจ ให้ดื่มโดยตรงหรือโดยอ้อม นะครับ สุราตัวนี้ทำจากตาลมะพร้าวที่หมักด้วยไม้เคี่ยมแบบดั้งเดิมแล้วก็นำมากลั่นด้วย หอกลั่น เป็นของพรรคพวกชาวบาร์เทนเดอร์ ก็คือกลุ่มมิกโซเก้าแปดร้านเขาก็อยู่แถวฝั่งธนเนี่ยนะ ไปตามหาได้ มิกโซเก้าแปด เอ็ม ไอ เอ็กซ์ โอ เก้าแปด ไม่ได้ตามหาให้ไปชิม ให้ตามหาไปคุยกับเขาว่าผลิตอย่างไร นะไม่ได้ชักจูงให้ดื่มโดยตรงโดยอ้อมปัญญาอ่อนชิบหายต้องคอยพูดเรื่องนี้อยู่ตลอด อ่าแล้วก็กลิ่นเนี่ยจะเป็นการกลั่นแบบ หอกลั่นมันก็จะ คลีนนะก็คลีนหมายความว่าคุณจะต้องหมักมาดีก่อน แล้วในการกลั่นเนี่ยเขาจะขาดเอ่อเขาจะไม่ใช่ขาดเขาจะแบบสามารถทำให้กลิ่นนะมันเป็นเอทานอล แอลกอฮอล์โชยมาเนียนๆ แล้วก็ความเป็นตระกูลน้ำตาลเนี่ยมันก็จะอยู่ในเนี่ยน้ำตระกูลน้ำตาล ไม่ได้ชักจูงให้ดื่ม ต่อไปอีกตัวหนึ่ง เราพูดถึงเรื่องชื่อนี้เพื่ออะไรเพื่อให้ให้พวกเราคิดว่าเวลาเราจะผลิตเนี่ย ถ้าเราทำอะไรที่ท้องถิ่นไหนเราใช้ชื่อนี้ได้ไหม เราใช้ชื่อนี้เนี่ยต่อไปก็จะสื่อสารว่ามันเป็นสินค้า อะไรเหมือนกับอะไรอะ คอนยักของฝรั่งเศสเนี่ยคอนยักเขายังไง ทำจากองุ่นพันธุ์นี้ กลั่นด้วยวิธีนี้ นะอยู่ในท้องถิ่นนี้ห้ามเกินจากขอบเขตนี้ เรียกว่าคอนยัก ข้ามประตู รั้วไปอีกนิดนึงนอกพื้นที่ไม่เรียกว่าคอนยักแล้วต้องอยู่ในเขตของคอนยักเท่านั้น ตอนนี้สมมุติว่าตั้งชื่อไปก่อนคนไม่รู้จักก็ช่างมัน แล้วตอนหลังมันจะต้องมารู้เองว่าอ๋อผลิตภัณฑ์ที่ชื่อ ที่ชื่อบางเขนเนี่ยมันคืออะไร ผลิตภัณฑ์ที่ชื่อหนองบึงกลุ่มเนี่ยมันคืออะไร นะไม่ต้องแล้วแล้วตอนนี้เราต้องไปอธิบายก่อนแต่หลังจากนี้พอเขารู้แล้วมันจะเป็นของที่แบบว่า รู้กัน คอนยัก แชมเปญ พอร์ตพอร์ตมาจากพอร์เต้นะพูดพอร์ตพูด เอ่อพูดเตกิล่านะเตกิล่าต้องเป็นอย่างนี้ต้องอยู่ในพื้นที่นี้ อย่างตัวนี้ เป็นไวน์ เครื่องหมายรางวัล ชัด มันชัดเจนกันหรือยังไม่รู้ว่าใส่ได้ไหมนะจะหาว่าเป็นการ อะไรอวดอ้างสรรพคุณหรือเปล่านะมันมีอยู่ในเรื่องฉลากตรงนี้กำลังต่อสู้กันอยู่ นะก็อยู่ในกฎหมายฉลากที่ออกมาเป็นประกาศ ของสำนักงานแค่ประกาศนะไม่ใช่กฎหมายใหญ่โตอะไรแต่สามารถมาบังคับชาวบ้านได้ผู้ผลิตได้ จะชี้ให้ดูอะไรจะชี้ให้ดูนี้ ถึงมันเป็นไวน์ก็ตามมันจะมีตัวหนังสือเล็กๆนะครับ Geographic Indication Geographic Geographical Indication ย่อว่า จี ไอ ตัวหนังสือกลับมาไม่รู้นะ จี ไอ หรือภาษาไทยเขาเรียกว่าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เขามีพระราชบัญญัติตัวนี้อยู่ นะใครจะขอสิ่งบ่งชี้ภูมิศาสตร์ ไปที่กรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ หลายๆตัวก็มีแล้วหลายๆ สองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยมีคนที่จะเอา ข้าวมาทำเหล้าเป็นข้าวในท้องถิ่นเรียกว่าบอกข้าวมี จี ไอ วันนี้คุยกับใครไม่รู้จะทำเหล้าจากสับปะรด ของภูเก็ตเป็นสับปะรดมี จี ไอ ก็คือมีเนี่ยสิ่งบ่งชี้ภูมิศาสตร์ของภูเก็ต อ่ะในเมื่อมันมีสิ่งบ่งชี้แล้วอ่ะ ก็ไม่ต้องไปตั้งชื่ออื่นเลยตั้งชื่อตาม สิ่งบ่งชี้เลย อ่ะอย่างสมมติสับปะรดภูเก็ตก็ไปตั้ง จะเป็นเหล้าสับปะรดใช่ไหม จะใช้ชื่อ อะไรเดีย อ่า นี้ถ้าไปใส่เป็นเหล้าสับปะรดภูเก็ต มันก็จะหลายพยางค์เกินไปเราอยากจะให้เป็นคำเดียวเหมือนคอนยัก เทกิล่าอย่างอย่างมากก็สามพยางค์ นะครับ สับปะรดลายพันธุ์อะไรสมมุติว่าสมมติสมมุตินะว่าเป็นพันธุ์ภูแล พันธุ์อะไรปัตตาเวียสมมุตินะ แล้วฉันจะเรียกอย่างเงี้ยสมมุตินะฉันเรียก ปัตตาเวีย <laughs> เป็นที่รู้กันว่าเป็น เหล้าสับปะรด จากสิ่งบ่งชี้ภูมิศาสตร์ตรงพื้นที่นั้น อากาศร้อนอบอ้าวลมไม่พัดสักกระดิกหนึ่งเลยนะ วันนี้ ฝนเขา ทิ้งช่วงไม่รู้วันนี้จะตกไหม นั่นคือสิ่งที่อยากให้ทำ นะครับใครทำเหล้า ไปลองคิดดูนะ อย่าไปเรียกนะครับว่า อะไร ไวน์ สับปะรด ยี่ห้อสมมติว่าตั้งชื่อยี่ห้อของเราเองสมมติว่า ไวน์ สับปะรดสมชายนะครับ เงี้ยสมชายไวนารี่อะไรอย่างเงี้ย มันคือมันชื่อของเราคนเดียวไง แต่ถ้าเป็นชื่อของพื้นที่เนี่ยจะมีกี่บ้านกี่บ้านก็ใช้ชื่อนี้ได้เป็น อย่างอย่างเมาที่ภูพานสมมุตินะครับ พูดตั้งชื่อเลยว่าภูพาน สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ภูพานไปจดอะไรให้เรียบร้อยเสร็จนะ แล้วก็ใช้ชื่อนี้มาโปรโมทว่า ถ้าเรียกว่าภูพานนี้คือไวน์เม่าของภูพาน แล้วส่วนถัดไปจะเป็นชื่อยี่ห้อของเราเองก็ว่าไปเหมือนอย่างคอนยักเขาก็คูวาซีเอแต่เขาเป็นคอนยักคอนยักยี่ห้อ เฮนเนสซี่สมมตินะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นเหล้า เหล้า อะไรนะชื่อเขาอะไรนะภูพาน <laughs> เพราะว่า ภูพานยี่ห้อสมชายเนี่ยก็ว่าไป ถัดไปครับ อันนี้เขาได้สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไม่ใช่ตัววัตถุดิบนะครับ ไวน์ของกามันเต้เนี่ยสิ่งบ่งชี้ภูมิศาสตร์ของไวน์เขาใหญ่ ดังนั้นนะครับจะเปลี่ยนชื่อตรงนี้ไปก็ได้นะครับแต่ว่าเขาอาจจะดูไม่หรูนะไม่ <laughs> ไม่หรูแต่คุณวิสุทธ์ดูอยู่หรือเปล่า สมมติว่าเขียนว่า เขาใหญ่ไวน์ นะจบเลยเขาใหญ่ไวน์แล้วก็ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ว่ากันต่อไป เพราะว่าคุณจด สิ่งบ่งชี้ภูมิศาสตร์ไว้แล้วไง ผมวางประดับไว้ก่อนนะ ตรงไหนถึงจะเห็นต้องใกล้ๆใกล้ๆอ่าโอเค ถัดไป เขาบอกว่าตำบลตรงเนี้ย มันคือ อ๋อตำบลเขารูปช้างแต่ว่าตำบลที่เขาเป็นต้นกำเนิดเนี่ยเขาคือตะเคีย เขาก็เลยมาตั้งชื่อให้เป็นเป็นญี่ปุ่นเพราะว่ามันมีลูกค้าญี่ปุ่นเกาหลี มาซื้อสินค้าอื่นของเขาที่อยู่ตรงนี้เขาก็เลยใช้สไตล์ของญี่ปุ่นนี่มันเหมือนกับขวดสาเกเลยไหม อาจจะเป็นทรงเบอร์กันดี นะครับ ทรงเบอร์กันดีแต่ว่า ไอ้พวกสาเกญี่ปุ่นหลายยี่ห้อตอนนี้ใช้ทรงนี้แล้วก็ฉลงฉลากเนี่ยมาแนว ญี่ปุ่นเกาหลีเข้าเลยทีเดียวเชียวไม่อยากให้เห็นหน้ามากเอาครึ่งหน้าพอ ก็ใช้ชื่อตาคิยะนะครับ ต่อไป เหล้าตัวนี้พอบอกว่ามา เป็นทาคิยะคืออะไรคือเหล้าของตรงนี้ จะต้องเป็น น้ำตาลโตนด เท่านั้นอ่าอ่านได้ไหม จะกลับ กระจกก็นะวันหลังเปลี่ยนกล้องอันนี้ผมใช้กล้องมือถือเพราะว่า ไอ้กล้องอีกแบบหนึ่ง GoPro มัน มีปัญหาตัดนู่นนี่นั่นนะ GoPro มีปัญหาตลอด ที่เหลือรายละเอียดต่างๆก็เป็นไปตามมาตรฐาน แต่วันนี้เราพูดกันถึงเรื่องชื่อ นะครับวัตถุดิบคือน้ำตาลโตนดและในการหมักน้ำตาลโตนดถ้าเป็นดั้งเดิมก็ใส่ไม้เคี่ยมอย่างที่บอกทางใต้ นะครับเอานี้ผมรินมาแต่ ผมก็จะรินคืนเพราะว่าผมเอามาดมเฉยๆว่า นี่เขาเป็นเหล้าตาลมะพร้าวที่เขากลั่นด้วยหอกลั่นส่วนตะคิยะในล็อตนี้ น่าจะเป็นล็อตที่กลั่นด้วยแบบ pot still คือหม้อต้มนะครับ อ่าครับ ยังมีกลิ่นของการกลั่นแบบ pot still คือหม้อต้มนะครับ แล้วก็ การหมักแบบดั้งเดิมครับ ก็คือมีไม้ไม้คงไม้เคี่ยมนะครับ อ่า ไม่ต้องพูดมากตะเคียเคยรีวิวไปสั้นๆแล้ว รีวิวหมายถึงรีวิวในแง่การผลิต นะฮะ เจ้าของตาคิยะถ้าดูอยู่นะครับค่อยพูดคุยกันหลังไมค์นะฮะ ตัว เอ่อจริงๆผมเคยไปคุยกับเขาแล้วนะที่ ที่โรงงานเลย ตอนนี้เปลี่ยนเครื่องเป็นแบบหอกลั่นแล้วนะครับ เป็นหอกลั่นกึ่ง pot still ก็คือเป็นไฮบริด อ่า ช่างช่างหอกลั่นก็เจ้าเดิมที่เราเคยร่วมงานกันอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ยังหาช่างหอกลั่นได้ไม่หลากหลายนะครับไม่ค่อยมี เพราะว่าอย่างว่าตลาดสุรากลั่นชุมชนมันก็มีอยู่จำกัด ต่อไปนะครับเป็น แก่งเสือเต้น และประเภทของสุราตามกฎหมายก็คือสุราขาวก็เขียนไว้ว่า แก่งเสือเต้น White Spirit นะฮะ ต่อไปก็ไม่ต้อง ไปบอกใครแล้วว่าแก่งเสือเต้นคืออะไร อ่า เป็นชื่อพื้น พื้นที่ตรงนั้นใช่ไหม ตำบลอำเภออะไรก็ว่าไป อำเภอสองจังหวัดแพร่ตำบลสะเอียบ อ่า จะไปอาทิตย์หน้าเนี่ยวันจันทร์หน้าจะไปที่สะเอียบ ครับไปเยี่ยมชาวแพร่ แก่งเสือเต้นคืออะไรล่ะมันก็มีไอ้ ไอ้ไอ้แก่งอยู่ตรงใกล้ๆกับเขาแล้วก็มีเขื่อนที่เขาจะไปสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้นแล้วชาวแพร่กลุ่มนี้เขาก็ไปต่อต้านนะครับไปต่อสู้ไม่ให้มี เขื่อน เพราะนั้น คนที่ทำเหล้าชุดนี้เนี่ยเขาเป็นนักสู้ เขาสู้เขื่อนมาแล้วนะครับเขาสู้เรื่อง อนุรักษ์ป่านายทุนอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายและเขาก็สู้เรื่องทำเหล้าจนกระทั่ง ชาวแพร่เนี่ยมี เหล้า เป็นของตนเอง ที่ชื่อว่าแกงเสือเต้นอันนี้เป็นยี่ห้อหนึ่งนะเป็นยี่ห้อหนึ่งแต่ว่า ผมคิดว่า ชาวสะเอียบน่าจะมี เหล้าที่เรียกว่าสะเอียบนะตั้งไปเลย สะเอียบ นี่คือไอเดียของหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่รัฐบาลเคยทำเอาไว้แต่ใช้คอนเซปต์ผิด เพราะว่าไปอนุญาตให้หนึ่งตำบลทำกัน ไม่รู้กี่ผลิตภัณฑ์ หนึ่งตำบลต้องมีหนึ่งผลิตภัณฑ์ แต่คุณดันไปทำเป็นสิบสิบผลิตภัณฑ์แล้วคนจะไปรู้อะไรว่าสะเอียบ มีของดีอะไรทุกอย่างดีหมดมันไม่ได้ ดังนั้นสะเอียบต้องเป็น เหล้าแพร่ ต่อไปนี้ชื่อสะเอียบ รู้จักกันทั่วโลก ว่าเป็นเหล้าขาวจากข้าว นะกระบวนการทำต้องเป็นอย่างนี้นะต้องเป็นลูกแป้ง ต้องเอามาหมักกับข้าวเหนียวพันธุ์นี้พันธุ์นี้ปลูกที่สะเอียบ ไม่ใช่ไปซื้อข้าวเหนียวมาจาก ทางอีสานนะ ต้องข้าวเหนียวสะเอียบ แล้วก็หมักด้วยน้ำที่มาจากแก่งเสือเต้น <laughs> แล้วกากเหล้าที่เหลือต้องเอาไปเลี้ยงหมูเป็นหมูน้ำโจ้กระบวนการทั้งหลายเนี่ยอยู่ใน จี ไอ คือในกระบวนการเป็น สิ่งบ่งชี้ภูมิศาสตร์ก็คือเป็นเหล้าที่ มีที่มาที่ไปไม่ใช่แค่ที่มานะมีที่ไปด้วยคือกากเหล้าไปไหน ไปเลี้ยงหมูน้ำโจ้ แล้วหมูนี่ก็เอามาทำปิ้งย่าง ทำบาร์บีคิวจะมีเนื้อนุ่มสีแดงเพราะว่าหมูกินเหล้า กินกากเหล้าอ่ะแล้วก็นอน หลับสบาย ทุกวัน ขุนเนื้อจนนิ่มอร่อยเอามาทำ เป็นหมู อะไรนะ หมูสามหมูแดดเดียวเป็นคอหมูย่างอะไรเงี้ยจะอร่อยมากอะไรพวกเนี้ย นะขอชักจูงให้กินชักจูงให้ กินหมูน้ำโจ้ไม่ได้ชักจูงให้ดื่มเหล้า ขวดนี้ยังไม่ได้เปิดแต่ว่าวันนี้เปิดให้ดูไม่ได้เพราะว่าจะต้องเอามีดมาตัดตรงนี้แล้วนี่ก็มาจอดหน้าบ้านเปิดเครื่อง อ๋อมันมีไอ้ตรงนี้ดึงได้เหมือนกันนะ ให้แกะไหม แล้วได้มานานแล้วเมื่อก่อนนี้เนี่ยขวดเซรามิกแบบเนี้ย มันจะพร่องระเหยไประเหยไปแต่ว่าอันเนี้ยยังอยู่เต็มเพราะ เขย่าอยู่ยังยังหนักอยู่ เออจอดหน้าบ้านคนก็ดับเครื่องไป เออมีที่ให้ดึงเห็นไหม อ่ะไหนๆก็ไหนๆละ สงบเงียบ ถ้าคนไทยมันรู้จักเกรงใจเนี่ยประเทศไทยมันจะน่าอยู่ สแตมเนี่ยเขาออกแบบว่าดึงแล้วต้องขาดแต่เนี่ยไม่ขาด อ๋อแล้วเขาตรงนี้ก็เป็นจุกแบบนี้ ไม่ได้ชักจูงให้ดื่มนี่คือเทคโนโลยีการผลิตใครจะทำบ้างก็ ให้ไป ถามเขาว่าเขาซื้อเซรามิกเซรามิกน่าจะเป็นเซรามิก ลำปาง นะฮะตอนนี้พัฒนาจนกระทั่งไม่รั่วไม่ซึมไม่ระเหยแล้วน้ำเหล้ายังคงเหลือ เยอะอยู่ เขาเรียกว่าอะไรนะ สะเอียบ โอ้โหไม่อยากจะพูดเลยไม่งั้นเดี๋ยวโดนปรับห้าห้าหมื่นแน่เลย ปิดไว้ อ่าพิสูจน์ว่าพอปิดแล้วเนี่ยต้องปิดคืนได้ จุกต้องปิดคืนได้ อย่างเรียบร้อยเหมือนเดิม สี่สิบใช่ไหมเนี่ย โอ้โหเขาเขียนว่า สอง สองร้อยปีประวัติศาสตร์สองร้อยปีเขาเขียนไว้ตรงนี้ด้วย ประวัติศาสตร์สองร้อยปี สี่สิบดีกรีเหล้าสะเอียบ นะครับดังนั้นนะครับขอเชียร์ชาวสะเอียบจะเป็นกี่ยี่ห้อก็ตามอันนี้ยี่ห้อหนึ่งคือแข่งเสือเต้น แต่ตัวเหล้าของคุณเนี่ยต้องเรียกว่าสะเอียบ แล้วตำบลเนี้ย อาจจะมีหมูน้ำโจ้อะไรก็เป็นสินค้ารองไปนะครับแต่สินค้าหลัก คือตัวนี้คือเหล้าขาว เขาใหญ่ไวน์เขาใหญ่ นาสาร ไม่ต้องมีสุราษฎร์ไม่ต้องมีไข่คงไข่เค็มให้ไปอยู่ชัยยา เหล้าหก ก็ให้ชื่อ อะไรอ่ะ นาสารไปยึดพื้นที่เลยไปยึดพื้นที่เลยว่าตรงนี้เรา ทั้ง อำเภอนี้ สินค้าโด่งดังของเราใช้ชื่อนี้ นะเป็นคือมันไม่ต้องอยู่ในฉลากนะ มัน ถึงอยู่แต่ว่าเราไม่ได้ไปเคลมใครมันเราสามารถใช้ได้ ตะเคียะ อะไรก็ว่าไป นี่เขาใช้ภาษาไทยว่า ตะเคียะแค่นี้นี่ วันนี้ผมมีตัวอย่างมาให้ สี่ตัวอย่าง เสนอตามนี้นะครับไม่ใช่แค่สุรากัน สุราแช่ก็เหมือนกันไวน์สับปะรดอย่าเรียกว่า ไวน์สับปะรด ไปหาชื่อมา ไวน์ลิ้นจี่อย่าเรียกว่าไวน์ลิ้นจี่ ไม่ต้องเติมน้ำตาลลิ้นจี่หวานแค่ไหนเอาแค่นั้นได้น้ำตาลมาตามธรรมชาติมันจะเป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ มันจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่คุณได้มา จาก วัตถุดิบของเราจริงๆไม่มีการเอาน้ำตาลอ้อย เอาน้ำตาลทรายมา capitalization ไม่มีการเติมน้ำตาล ความหวานมาจากผลไม้เราก็เรียก ผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตามชื่อ จะเป็นชื่ออะไรก็แล้วแต่ไปตกลงกับเพื่อนบ้านสมมติว่าเราทำเหล้า ไวน์ลิ้นจี่ ที่มันไม่เชิงเป็นไวน์องุ่นนะมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วมันจะมี รสชาติแตกต่างกันมีแอลกอฮอล์ต่ำกว่ามีความเป็นกรดที่แตกต่างมี หมายถึง มี ไม่มีความฝาดเพราะว่ามันไม่มี เปลือกอ่างเหมือนไม่มีแทนนินเหมือนองุ่นมันก็จะให้ความเป็นไวน์ขาว refreshing อะไรแบบนี้มากกว่า เอาไปตั้งชื่อ แต่ผมยังคิดคิดให้ไม่ออกนะจะไปใช้ชื่อว่า ลิ้นจี่อะไรอย่างนี้มันก็ยังไม่ได้แต่ว่าสมมุติว่าคุณมีพื้นที่สมมติว่าเป็นตำบลอะไรในจังหวัดเชียงใหม่ที่ปลูกลิ้นจี่กันเยอะ แล้วก็มาทำเหล้านี้หลายบ้านทำไวน์ตัวนี้หลายบ้านแล้วเราก็มาเรียกด้วยกันว่าเป็นชื่อของ ตำบลนี้เลยแล้วเราก็ไม่สนใจล่ะเราจะไปตำบลนี้เราไม่มีผ้า ทอ เราไม่มีสบู่เราไม่มีไอ ขนม ขบเคี้ยวอะไรต่างๆไม่ทำ นะเราทำ <laughs> ว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ตั้งชื่อมัน นะครับ ขอร้องทำเถอะ อ่าโอเค วันนี้เรามีเพื่อนมาดูนะครับ คุยกันหลายคนเดี๋ยวผมจะไปตอบนะครับที่คอมเมนต์กันมาหรือ พูดคุยก็ได้นะครับนี่ก็เป็นแบบว่าพอดีได้นาสารมา ล่าสุดก็เลยอยากจะมาพูดถึง มาพูดถึงอะไรพูดถึง การผลิตพูดถึง การเรียกชื่อนะครับไม่ได้ชักจูงเอาอีกแล้วนะต้องต้องคอยออกตัวนะครับเพราะว่า กฎหมายปยออย่างที่บอก ขอบคุณที่ติดตามชมแล้วก็พบกันใหม่ เมื่อมีอะไรมาพูดคุย สวัสดีครับ